ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกับสาวภูไทไกลถิ่นยายเตือยนะคะเนาะ มื้อนี้ยายเตือยก็สิพาพี่พาน้องนะคะ มากินก๋วยเตื๋ยวพี่น้องนะคะ น่ากินเนาะพี่น้องนะคะเนาะ กินก๋วยเตื๋ยวเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ น่าอร่อยไหมคะ ได้เยอะด้วยนะคะร้านนี้ หอมมาก โอ้ย หอม ทนไม่ไหวแล้ว ชิมดูก่อนนะคะ
อันนี้สีหยัง
มีผักสดด้วยค่ะเนี่ย โอ้ ผักสดจริงๆ ด้วยนะคะเนาะ
สีหมูนี่นะ ง่ายอะ
อือฮึ
เพราะว่าเปิ้นบ่ใส่ บ่ใส่นี่ ใส่นี่ ไม่ใช่อะ
มีเวียกมีงานหยังพี่น้องนะคะ มื้อนี้ยายเตือยก็กรีดยางแล้วก็สิออกมาข้างนอกเนาะค่ะ มาทำธุระ มาขายไข่มดแดงเนาะพี่น้อง ขายไข่มดแดงแล้ว แล้วแวะกินก๋วยเตื๋ยวนะคะ ก่อนสิเข้าห้วยเนาะค่ะพี่น้องนะคะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องนะคะ มาค่ะพี่น้องนะคะเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงนะคะ ก๋วยเตื๋ยวเนาะ ก๋วยเตื๋ยวชามยักษ์นะคะเนาะ พิกัดนะคะ แพร่นะคะ แพร่ บรรยากาศก็ดีค่ะเนาะ นั่งดูวิวนะคะ ดูรถไปด้วยนะ ข้างทางนะคะเนาะ อือหือ เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยม อร่อยมากค่ะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เตยด้วยนะคะ มันร้อน มันร้อน มาดูคนเดินดินกินนะคะ คนเดินดินกินอยู่ทางโน้นนะคะ
อ๋อ มันจะแกะมันใหญ่มาได้
ดูแกะง่ายตาย
มาทุกคนเลย
เอา
ครบ
แคบหมูถุงนึง
จะได้รสชาติ เนี่ย
ผักสดค่ะ ผักสดนะคะ วันนี้กินโชว์ค่ะ วันนี้นะคะ กินโชว์ค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ได้กรีดยางโชว์นะคะ วันนี้กินโชว์ก่อน หมดหน้ายางหมดหน้าแล้วต้องมากินโชว์ก่อน เอามดแดงไปขายค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็หิวเลยแวะนะคะ ก๋วยเตื๋ยวชามยักษ์นะคะ ดูค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะคะเนาะฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องนะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจยายเตือยเนาะค่ะเนาะ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดสุกคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายเตือยกับพากินนะคะ พากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ แล้วก็ ถ้าเบิ่งคลิปใหม่เนาะพี่น้องนะคลิปต่อไปนะคะ ว่าเฮาสิไปเบิ่งหยังกันยายเตือยสิพาไปเฮ็ดอีหยังต่อนะคะเนาะ หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายเตือยก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเด้อค่ะ